สวัสดีครับ อยู่กับผม INfinaTi Boss ครับสำหรับตอนนี้เนี่ยนะครับผมอยู่ในเกมนะครับ Dragon Raja นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมานะครับพาเพื่อนๆนะครับไปหาของสีม่วงสวมใส่กันระดับ เลเวลระดับ 70 นะครับได้ยังไงแบบรวดเร็วเลย 10 นาทีได้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าดันไหนมันได้บ้าง นะครับผมก็คือเราเข้ามาดูที่กิจกรรมก่อน กิจกรรมเนี่ยมันจะมีตัวของ ด่านรหัสเหมือนเดิมเลยเหมือนของ 60 ซึ่งของ 60 เนี่ยมันจะเป็นสีแดงใช่ไหมตอนแต่ก่อนมันเป็นสีแดงแต่รอบนี้มันเปลี่ยนเป็น สีฟ้ากับสีม่วง นะประมาณนั้นก็คือ มันจะ drop เนี่ย ตามนี้นะครับดันตามนี้นี่แหละก็คือปกติแล้วเนี่ยไอ้ดันเนี่ยมันก็ลงได้กัน5คนแหละนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนนะครับโซโล่ลงดันนี้กันนะครับเพราะว่าโซโล่เนี่ยอัตราการได้ของม่วงมันจะได้เยอะมากกว่าการลง ดันกัน5คนนะครับเพราะว่าบอส1กับบอส2เนี่ยถ้าเกิดเราโซโล่นะครับมันจะสามารถ drop ได้ของม่วงเช่นเดียวกันนะครับซึ่งผมลงผมทดสอบลงไปแล้วนะครับรอบหนึ่งผมได้ตัวของไอ้นี่มา ได้ตัวของไอ้นี่มาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหมวกมั้งถ้าผมจำไม่ผิดคือผมได้มา3ชิ้นเลยนะครับบอส1บอส2บอส3ผมได้หมดเลยนะครับเพราะว่าอัตราการโซโล่คนเดียวเนี่ย มันจะได้ตัวของม่วงอัตรา drop เนี่ยมันจะดีกว่านะครับซึ่งถ้าเกิดเราลงกัน5คนเนี่ยบางคนอาจจะได้สีม่วงนะครับบางคนอาจจะได้สีเขียวอะไรเงี้ยนะครับซึ่งของรางวัลมันต่างกันนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับดวงคนอ่ะนะเพราะว่าการลง5คนเนี่ยบางคนอาจได้บางคนอาจไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ เอาเป็นว่าตัดปัญหาลงแม่งคนเดียวเลยนะครับง่ายดีนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูพลังก่อนนะครับคะแนนเราก็สักประมาณ 45,000 ก็โซโล่ได้แล้วนะครับไม่ต้องเยอะอะไรนะครับผมนะขอแค่รู้ skill บอสเนาะนะครับส่วน skill นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะสายเลือดนะครับสายเลือดเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับนะสาย PVE เนาะผมได้จัดไว้ในคลิปนั้นแล้วนะครับนะสำหรับใครที่งงเอางี้ว่าสำหรับใครที่งงนะครับว่า อาจจะไม่เข้าใจนะครับก็ลอง เพื่อนๆก็ลองอ่าน skill ดูนะครับว่า skill อันไหนคือ skill อะไรนะครับจัดตามผมเสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็ลองอ่านใหม่อีกทีนึงนะครับนะ skill มันมีชื่อว่าอะไรยังไง combo กับอะไรนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเข้าใจเองนะครับซึ่งสายเลือดที่ผมจะเปลี่ยนก็คือจะเป็นสาย A นะครับสาย A ผมจะเอาเป็นตัวนี้ไปนะครับนะถ้าเกิดใช้ตัวของล็อกเวลานะครับ แสงข้างเคียงจะลด cooldown ลง10วินาทีแล้วก็ได้รับนะครับ damage ลดลง 30% ซึ่งมันจะมีผลกับบอสใหญ่นะครับเพราะว่าเราลงโซโล่ใช่ไหมเราเน้น damage มากไปก็ไม่ดีเพราะตัวเราจะบางไปก็คือมันจะ combo คู่กับ skill นี้พอดีเลยถ้าเกิดเรากดใช้ปุ๊บมันก็จะลด cooldown ลงประมาณ10วิมันก็เหลือ35วินาทีประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับก็คือดันที่ผมจะมาโซโล่ให้คุณผู้ชมดูวันนี้นะก็คือจะเป็นดันนี้นะครับ ไม่ใช่ประลอง ก็คือจะเป็นดันรหัสเนาะต้องกดมาที่โหมดทั่วไปนะครับนะ ต้องโหมดทั่วไปเท่านั้นนะถ้าเกิดยากกว่านั้นหรือว่าเป็นระดับเขาเรียกว่าอะไรนะระดับปฏิบัติเลยนะครับระดับท้าดวลเนี่ยมันจะยากเกินไปนะครับยากเกินไปนะเราก็จะมาโหมดท้าดวลนะครับประมาณนั้นแหละ ไม่ใช่ดิไม่ใช่โหมดท้าดวลโหมดทั่วไปนะครับเรียบร้อยนะครับซึ่งไอ้ด่านเนี่ยนะครับมันจะมีแบบด่านมันค่อนข้างจะซับซ้อนนิดหน่อยนะครับนะอันนี้คือผมเดินมาปุ๊บมันก็ warp มานี่เลยนะครับ นี่มันก็ให้เราตีนกตัวนี้นะครับซึ่งไอ้บอสแรกเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับบอสแรกเนี่ย บอสแรกมันก็ง่ายแค่นิดเดียวนะครับแต่มันจะไปยากของบอสตัวที่3นะครับเดี๋ยวรอไอ้พวก monster ตัวเล็กๆเนี่ย มารวมกันให้หมดเลยนะครับแล้วก็ค่อยตีแบบรวดเดียวนะครับผม ตีไปเลยนะครับตีไปเลย ใช้แสงข้างเคียงใช้ไอ้ลดเวลาก็ได้นะครับผม ปึ๊บ นะครับพอตีตัวของ monster กองนั้นเสร็จปุ๊บบอสมันก็จะโผล่มาพอดีนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรมันโผล่มา2ตัวนะตีไปเลยครับผมจับมันมารวมกันอยู่แล้วนะครับ เหมือนกันหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะเพราะว่า มองเขาเรียกว่าอะไรนะมันมองไม่ชัดนะครับนี่ไงมันเหมือนกันนะดูจาก skill แล้วนะครับนะประมาณนั้นแหละเหมือนกัน นะครับ ก็บอสแรกไม่มีอะไรก็ง่ายแค่นิดเดียวนะครับแต่ระวังเลือดหมดด้วยนะครับเพราะว่ามันตีแรงนะ เราตีเข้ามันง่ายก็จริงแต่มันตีแรงนะครับผม ออกมา ถ้าเกิดเป็นสายโซแดนไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าอาชีพเรามันฮิวได้ครับผมประมาณนั้น นะก็คือตีบอส ตัวแรกจบนะครับมันจะ ได้กล่องตัวของกล่องไอ้เนี่ยนะครับประมาณ2กล่องประมาณนั้นเดี๋ยวรอตีตัวนี้เสร็จก่อนปึ๊บ ไม่ตายทีวะเนี่ย <laughs> เลือดหมดแล้วนะโอเคมันก็จะ drop มา2กล่องแบบนี้นะครับนะเราก็เปิดกล่องนี้ก่อน ปึ๊บ ดูซิว่าเราจะได้เป็นระดับอะไรนะครับถ้าเกิดระดับ A นี่สีฟ้านะถ้าเกิดระดับ S นี่สีม่วงนะครับผม ปั๊บนี่ระดับ B กากนะครับผม เปิดใหม่นะครับผม ถ้าเกิดได้ระดับ B เนี่ยเราต้องดูค่า stat ก่อนนะครับถ้าเกิดมันยังพอแบบพอเพิ่ม status ได้เราก็เก็บไว้ก่อนนะครับประมาณนั้นนี่ไงระดับ S สีม่วงได้แล้วเรียบร้อยครับนี่คือบอสแรกนะ ได้กางเกงครับผมพอดีเลยนะครับน่ะเป็นไง นี่คือบอสแรกนะครับผมแล้วก็ย้ายเลยครับผมนี่ โอ้มันย้ายได้แค่นี้ว่ะ โจมตีย้ำนะครับผมย้ายไปเลย แล้วก็ป้องกันธาตุไฟโอเคนะครับ ของชิ้นม่วงนะครับชิ้นแรกก็ได้แล้วนะครับงั้นเราก็ไปบอสตัวที่2เลยนะครับพอผ่านหน้าไอ้นี่มามันก็จะโผล่ตรงนี้เลยนะครับซึ่งด่านนี้เนี่ย คนที่ขึ้น70มือใหม่นะครับอาจจะงงก็ได้นะเพราะว่ามันซับซ้อนมากด่านนี้นะครับผม ใช้ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ ยังไงมันลด cooldown ลง10วินะครับผมนะเพราะว่ามัน combo คู่กับ สายเลือดที่ผมจัดมานะครับมันลด cooldown ลง10วิปกติแล้วมัน cooldown 60นะไอ้ skill เมื่อกี้เนี่ย เขาเรียกว่าไงนะแสงย้อนอะไรนะผมลืมชื่อ skill มันอะเนี่ยไอ้ skill นี้นะครับ เดี๋ยว ว่างๆนะผมจะมาทำ combo ให้ดูนะครับว่าไอ้ skill นี้เนี่ยผมทำลด cooldown สูงสุดได้3วิเอ้ย30วิเลยนะครับก็คือมัน ลด cooldown ได้เยอะมากครับผมแต่ว่ามันใช้ได้ใน PVP นะ โอเคพอเรามาตรงนี้เสร็จปุ๊บให้เราเดินมาตรงประตูตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องยุ่งอะไรนะครับเดินมาประตูนี้เลยแล้วก็ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปปลดมันนะครับเพราะว่าเรามาคนเดียวนะครับผมโอเคงั้นเราก็ไปเลยปุ๊บแล้วก็มายืนตรงจุดตรงนี้นะครับนี่ไงบอสตัวที่2โผล่มาแล้วนะ บอสตัวนี้ไม่น่ายากอะไรหรอกนะครับเราก็ตีไป ยิ่งใช้ skill นะผมยิ่งเราใช้ skill เท่าไหร่นะครับผมไอตัวของ stack นะครับ stack critical ของเรามันก็ยิ่งเยอะไปด้วยนะครับผม เอาเป็นว่าใช้ให้บ่อยๆแล้วกันนะครับ นี่ ก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่าค่า critical มันสำคัญยังไงก็แบบนี้แหละดูดิตีบางทีมันก็คิบางทีก็ไม่คิบางทีก็คิบ้างไม่คิบ้างนะครับผมคือบอสตัวที่2ผมจะไม่พูดอะไรมากมายนะเพราะว่ามันง่ายครับผม skill มันไม่ได้มีอะไรแค่มันเดินตามเราเราก็เดินหนีมันอย่างเงี้ยไปเรื่อยมันก็ตีเราไม่ได้เห็นไหม เห็นไหม <laughs> มันก็เดินตามเราเราก็ตีมันนะครับผมดูดิมันตีเราไม่ได้เลย นะถ้ามันกิ้งก็ปล่อยให้มันกิ้งไปนะครับผมอันนี้เราก็หลบครับ skill นี้มันจะกระโดดใส่นะครับ อันนี้ก็หลบหลบไม่ได้อีกติดไอ้นี่ <laughs> ติดบอส <laughs> นะครับแล้วก็ตีไปครับผม อันนี้ติดบอสขัดนั่นน่ะ ปึ๊บนะครับโอเคบอสตัวที่2เราก็ชนะแล้วนะครับบอสตัวที่2มันมีอยู่แค่นี้แหละนะครับโดดไปโดดมากลิ้งไปกลิ้งมาครับผมเอาเป็นว่าคนที่เล่นโซแดนนะครับให้เราเดินห่างๆแบบผมเมื่อกี้ก็พอแล้วนะครับนะเดินห่างๆมันก็ตีไม่ได้แล้วนะครับนะประมาณนั้น ดูซิว่าเราจะได้เป็นระดับอะไรนะครับระดับ B เปล่า ระดับ A ครับผมสีฟ้าก็ยังโอเคนะครับก็ยังโอเคอยู่ส่วนตรงนี้เราก็เข้าประตูนี้เลยครับเข้าประตูนี้เลยปุ๊บนะมันก็จะมาโผล่ข้างบนนี้ นะครับ โผล่ข้างบนเสร็จปุ๊บเราก็โยงนะครับไอ้ตรงนู้น ไปนะครับ ประมาณนั้น เอ้ยร่วงวะเนี่ยคิดว่าร่วงนะครับผม ไปแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยเลยครับอ๋อโอเคต่อมาเราก็มาคุยกับไอ้เสานี้นะครับนะ โอเคนะครับพอคุยเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็รีบไปเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟเขียวอยู่เนาะ นี่ไฟแดงหยุดก่อนหยุดก่อน รอไฟเขียวขึ้นก่อนนะครับนะ เนี่ยเดินไม่ได้แล้วถ้าเกิด มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งอะที่ผมพลาดแล้วแบบตายห่านะครับนะ โอเคขยับได้แล้วไฟแดงนะครับผมเขียวอีกแล้วโอ้ ไปได้ไหมโอเคไปได้ครับผมผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับ นะพอทำอันนี้เสร็จปุ๊บก็มาคุยกับหุ่นไม้นะครับนะประมาณนั้นรีบเถอะโอเค เพิ่มเอาเนี่ยมันก็โผล่มาตรงนี้แล้วนะครับก็ให้เราเดินตรงไปเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเจอพวก monster ตรงนี้นะครับจับมันมากองกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตี แต่ถ้าเกิดมันเยอะไปก็เอามาแค่นิดเดียวพอนะครับนี่ประมาณนี้เอามาแค่ชุดหนึ่งก่อน แล้วก็ตีไป นี่พอมันเหลือ monster ไอ้พวกกองเนี้ย เอ้ายังเหลืออีกตัวหนึ่งเว้ยแหมมาหลบอะไรอยู่มุมนี้เนี่ย <laughs> พอเราตี monster เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็เดินมาตรงประตูขาวๆนี่แหละครับเราก็จะไปเจอกับบอสตัวที่3นะครับนะ ซึ่งบอสตัวที่3เนี่ยนะครับบอสตัวที่3เนี่ยถ้าเกิดผมจำ skill มันไม่ผิดนะครับมันจะมีอยู่ประมาณ2 loop นะครับ loop แรกเลยก็คือนะครับนะ loop แรกนะบอสมันจะเรียกลูกน้องนะครับมา2คนนะครับมา2ตัวนะอันนี้คือเราต้องตีให้ทันนะครับถ้าเกิดเราตีไม่ทันเนี่ยตายห่าได้นะครับผมเนี่ยต้องระวังด้วยเพราะว่ามันจะเรียกลูกน้องมานะครับ2ตัวนะครับให้เราเนี่ยรีบไปตีลูกน้องให้มันตายนะครับพอเราตีลูกน้องตายเสร็จปุ๊บเนี่ย loop เราก็จะสำเร็จนะครับพอเป็น loop ที่2เสร็จปุ๊บเนี่ยบอสมันจะเรียกเกาะขึ้นมานะครับบอสมันจะไล่เกาะขึ้นมานี่ก็ให้เราตีไปเรื่อยจนกว่าเกาะจะแตกนะครับพอเสร็จจาก loop นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะเพราะว่าบอสตัวนี้มันมีเลือดแค่คูณ5นะครับถ้าเกิดคูณ10เหมือน ดัน60นั่นอ่ะอันนั้นอ่ะลำบากหน่อยนะครับ <laughs> เพราะมันเยอะไงนะครับโอเค มาถึงเราก็ ตีมันเลยครับผมนี่แหละ skill มันก็ประมาณนี้นะครับ skill มันก็ประมาณนี้พอมันน่าจะหลบได้อยู่แหละนะครับประมาณนั้น กดตรงนี้ก่อน นี่ไงลด cooldown ลงเหลือ42วินะครับนะ เราต้องกดไอตัวของ buff ก่อนนะครับแล้วค่อย กดตัวของ หยุดเวลานะครับนะมันจะได้ตัวของลด cooldown ลง 10% นะครับ มาถึงตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับบอสยังไม่ทันเรียกลูกน้องขึ้นมานะครับนี่ไงเรียกมาแล้วนู่นน่ะลูกน้องอยู่นู่นนะครับ ลูกน้องอยู่นู่น2คน รีบไปตีเลยครับไม่งั้นโดนนะครับผม ก็คือลงคนเดียวก็อาจจะลำบากนิดหน่อยนะครับเพราะว่า <laughs> ยังไงติด slow แล้ว ผมอาจจะกำจัดไม่ทันนะเพราะว่าลงคนเดียวนะครับผม ถ้าเกิดลง2คนก็แบ่งกันตีคนละตัวนะครับมันก็จะง่ายขึ้นนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยจริงๆนะเพราะว่า damage ที่ตีเข้ามันทีละหนึ่งดูดิ เก็บไอ้นี่ไว้นะครับเก็บฮิวใหญ่ไว้นะครับ ชิบหายแล้ว ลูกน้องแบบคือเยอะมากอันนี้คือผมไม่ทันนะครับก็ต้องแบบโดน damage ไปนะครับนี่ไง เนี่ยบอส เนี่ยบอสตีแล้วนะครับก็ให้เราเปิดฮิวเลย นี่ลูกน้องแตกนะครับ loop เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ผมยังติด slow เดินไม่ออกอยู่นะ <laughs> นี่ไง loop เสร็จแล้วนะครับผมประมาณนั้น หรือว่าใครแบบไม่อยากตีลูกน้องก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องตีก็ได้ครับผมรอเปิดฮิวไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรายืนอยู่ในตัวของไอ้ skill heal ใหญ่ของเราเนี่ยมันจะลด damage ลงด้วยนะครับ ลด damage ตัวละครเราลงด้วยไม่ใช่ลด damage บอสเดี๋ยวไม่ใช่ตัวละคร นะครับ พอเลือดคูณ2ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับเลือดบอสคูณ2นะยังไม่มีอะไร นะครับ พอถึงคูณ1เสร็จปุ๊บเนี่ยบอสไล่เกาะแล้วนะครับดูเดี๋ยวจะรู้สึกว่าเราตีไม่เข้านะครับผมนี่แหละก็ให้เราตีไปเพื่อนๆจะเห็นหลอดเหลืองๆข้างๆใช่ไหมครับข้างล่างเนี่ยก็ให้เราตีแตกนะครับผมบอสมันถึงจะ เราถึงจะตีบอสเข้านะครับผมนั่นแหละบอสอ่อนแรงแล้วแล้วก็ยัด damage ไปเลยนะครับรัวๆเลย นะครับ เฮ้ยลูกน้อง <laughs> มันเรียกลูกน้องมา นิดเดียวจะตายแล้วโอเคนะครับตายแล้วเรียบร้อยครับผม อันนี้คือผมได้ของสีม่วงหรือเปล่า ได้หมวกนะครับได้หมวกนะครับผมได้หมวกแล้วก็ตัวของกางเกงตัวนี้นะครับไอเสื้อตัวนี้นะครับนะก็ได้ของม่วงไปกี่ชิ้นนะครับผมได้ของม่วงไปทั้งหมด2ชิ้นครับนะก็คือหมวกนะครับ
ก็เป็นประมาณ
กับตัวของกางเกงนะครับประมาณนั้นแล้วก็เสื้อตัวนี้นะครับแล้วก็กางเกงแล้วก็อันนี้อีกนะครับนะคือแบบ ได้คนเดียวหมดนี่เลยนะครับเพื่อนๆลองคิดดูลงกัน5คนเนี่ยบางทีมันไม่ได้อะไรเลยนะครับนะแถมยากอีกต่างหากนะครับผมมีตายมีอะไรบ้างนะครับผมลงคนเดียวผมคิดว่าน่าจะคุ้มกว่านะครับลงคนเดียวดูดิได้ของคนเดียวเต็มๆมาเลยนะครับนะก็สำหรับบอส ตัวสุดท้ายเมื่อกี้นะผมจะสรุป skill มันให้ฟังเลยเอาแบบชัดๆเลยนะฟังจะได้ไม่ต้องงงนะครับก็คือช่วงนะครับบอสเลือดคูณ3เนี่ยนะครับบอสไปทำการเรียกลูกน้องมาประมาณ 6-7 ตัวนะครับอันนี้คือผมแน่นอนว่าลงคนเดียวเราตีไม่ทันอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเป็น สายอื่นผมไม่รู้นะครับว่าจะมี skill แบบหลบยังไงแต่ถ้าเกิดเป็นมุราซามะนะครับให้เราตั้งการ์ดไว้นะครับตั้งการ์ดไว้เพราะว่ามันจะลด damage ลง 30% นะครับตั้งการ์ดคาไว้เลยนะครับส่วนโซแดนเซอร์ให้เราเปิดตัวของ skill นี้ไว้นะครับยืนค้างไว้นะครับเพราะว่ามันจะลด damage ลงนะครับแล้วก็ heal ด้วยนะครับผมนะประมาณนั้นนี่คือวิธีหลบของมันนะครับในการลงโซโล่ส่วนนะครับ loop ที่2บอสมันจะไล่เกาะขึ้นมาอันนี้ก็มันจะเป็นแท็บข้างๆข้างล่างใช่ไหมครับก็ให้เราตีจนหมดพอเราตีจนหมดเสร็จปุ๊บบอสมันก็จะอ่อนแรงนะครับเราก็จะทำ damage ได้เหมือนเดิมนี่แหละ loop บอสดันนี้มีแค่นี้นะครับนะแล้วก็แถม drop ของม่วงได้ง่ายมากนะครับผมนะมีอยู่แค่นี้ส่วนบอส1กับบอส2นะครับส่วนบอส1กับบอส2ก็ ง่ายๆครับเดินบอสที่2ก็อย่างที่ผมบอกนะครับเดินไปเดินมาเดินเดินตีไปเรื่อยนะครับอย่าให้มันประชิดตัวเราเด็ดขาดนะครับส่วนบอสตัวแรกมันมี2ตัวใช่ไหมนะครับก็ให้เราจับมันมารวมๆกันแล้วก็ตีแบบรวดเดียวนะครับเนี่ยเชิญมาทำไมนะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาพาหาของม่วงนะครับ10นาทีนะครับได้ 2-3 ชิ้นนะครับแล้วแต่ดวงนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ ก็สำหรับใครที่งงนะครับ พลังเขาเรียกว่าอะไรนะ งงไอ้ skill ตัวนี้นะครับ ผมจะลองให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดู skill ของตัวเองก่อนนะครับ ว่าความสามารถแต่ละ skill ของตัวเองเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ลองไปดูนะครับผมอาจจะไม่งงนะครับ เพราะว่าที่ผมอ่านไปตอนนั้นเนี่ยผมอ่านให้ดูฟังเนี่ยเพื่อนๆอาจไม่รู้นะครับว่าไอ้ ล็อกเวลาคืออะไรนะครับ ระยะเวลาระยะสั่นสะเทือนคืออะไรนะครับ ประมาณนั้นเพื่อนๆก็ลองไปอ่าน skill ดูนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ